ตัวละครป้ายต่อไปที่เราจะไปสุ่มกันนั่นเองนะฮะก็คือในส่วนของตัวละครไลอาสามตานั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวเราคุยกันว่าตัวนี้มันเป็นสายสีฟ้าหมัดนะเป็นสายโจมตีแล้วก็ทีเนี้ยมันมีทั้งหมดสามตัวดังนั้นเพื่อนๆจะต้องไปเลือกอีกหนึ่งทีว่าจะเล่นตัวละครไหนดีนะครับโดยอ่าอันนี้ผมเป็นขอในส่วนของอันนี้ให้ให้ดูเลยเนาะในส่วนของอันแรกเนี่ยก็คือในส่วนของตัวละครเอ่อจูเลียสจักรพรรดิเวทมนต์อันนี้คือตัวแรกนะครับตัวที่สองคือตัวละครลักและตัวที่สามคือไลอาทีเนี้ยมันมีอยู่สามตัวเลือกนั่นเองเดี๋ยวที่นี่เดี๋ยวเรามาคุยต่อว่าแล้วไลอาเนี่ยมันเก่งยังไงไม่เก่งยังไงเนาะเนื่องจากไลอาผมขอแบบ scope แบบคร่าวๆสั้นๆนะแบบสรุปง่ายๆจะได้เข้าใจตรงกันนะครับเป็นตัวละครที่เน้นเคาน์เตอร์ครับอันนี้คือที่ผมเข้าใจนะและตัวละครนี้มันเน้นก๊อปปี้อีกฝ่ายเอ้ยอ่า คู่หูของเราด้วยยกตัวอย่างเช่นนะครับก็ถ้าหากคู่หูของเราเป็นในส่วนของสายโล่เนี่ยเราก็จะตีโล่ได้แรงมากยิ่งขึ้นเอ้ยจะได้รับลดความเสียหายลดลงหนึ่ง turn อะไรเงี้ยน่ะถ้าเป็นสายโจมตีเหมือนกันอ่ะก็จะตีแรงมากยิ่งขึ้นแต่เป็นสาย support ก็เพิ่มความคล่องตัวอะไรเงี้ยคือมันมันเป็นแนวนั้นนะครับแต่เป็น debuffer ก็ให้ เอส พี ตัวเองสามเห็นไหมถ้าเป็น buff ฟังไม่ผิด debuffer debuffer ก็คือพวกโลตาลุงโลตัสอ่ะอ่าอะไรเงี้ยก็จะได้ เอส พี สามดังนั้นไลอาก็จะทำให้ตัวเองสามารถใช้ ulti ได้เร็วและไวมากยิ่งขึ้นถ้าเป็น heal ล่ะโอเคก็จะได้ในส่วนของอ่า barrier กับตัวเองโดยนับจาก Attack หนึ่งร้อยอ้าวแปลว่าแม่งก็สำคัญทุกสายเลยเห็นไหมเนี่ยครับไลอามันเป็นเป็นตัวละครแบบนี้ดังนั้นเนี่ยเราเลยตอบไม่ได้เลยว่าในอนาคตอ่ะ เราควรเอาตัวละครไหนจับคู่กับมันดีเพราะเนื่องจากเราไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเล่นตี้แบบไหนดังนั้นเราเลยตอบไม่ได้ว่า เอาตัวไหนคู่มันดีวะเพราะจากที่ดูแม่งดีหมดเลยไม่ว่าจะเป็นโล่หมัดหรือได้หมดได้หมดเลยสำหรับตัวละครไลอานะครับและตัวมันดีนอกจากนั้นก็คือว่ายังสามารถติดไฟฟ้าช็อตอีกฝ่ายได้ด้วยซึ่งไฟฟ้าช็อตคล้ายๆตัวลักนั่นเองนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นนะยังมีอีกคือแบบมันเน้นติดเคียเออแบบ Extra Attack อะไรเงี้ยเป็นการโจมตีแบบพิเศษอ่ะอ่าแล้วก็ยังมีในส่วนของการ์ดของมันด้วยนั่นเองนะก็คือแบบลบอ่า buff ทั้งหมดออกจากศัตรูเลยหลังจากที่โจมตีอะไรอย่างนั้นนะคือมันค่อนข้างแรงอ่ะเอาเอาเอาจากที่ดูเนาะแล้วก็ยังมีถ้าผมไม่พลาดเนี่ยรู้สึกว่าจะมีอมตะด้วยสำหรับตัวละครไลอานะดังนั้นเนี่ยเมื่อกี้ที่พูดไปอ่ะสามตัวละครอ่ะย้ำไม่ดีหนึ่งจูเลียสไม่มีอมตะ อ่าจักรพรรดิเราไม่มีนะครับก็คือในส่วนของจักรพรรดิคือตายแล้วเกิดเนาะโดนอีกทีคือเดี้ยงเลยส่วนลักไม่มีอมตะซึ่งแน่นอนไลอาเป็นตัวละครแรกน่าจะเป็นอมตะอันนี้คือที่มีนะและยังสามารถ counter attack ได้อีกด้วยนั่นเองดังนั้นเนี่ยก็เลยอยากให้เข้าใจว่าอันนี้เป็นเอ่อตัวละคร ป้ายหน้าที่เราจะไปสุ่มกันนะครับผมแล้วก็ทีนี้อยากเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยเนาะว่าสำหรับเอ่อเรียกว่าตรงนี้ดีกว่า หลายๆคนเนี่ยตอนนี้ คือถ้าคนเล่นมาแรกๆจะได้แบบเดียวกันเนาะน่าจะมีสี่กุญแจดังนั้นเนี่ยเราสามารถเลือกซีซั่นได้ทุกตัวเลยครับตัวไหนก็ได้ ปัญหาคือตัวไหนดีวะ เนี่ยมันคือปัญหาละดังนั้นผมเลยอยากบอกว่าถ้าเรายังไม่รู้ว่าตี้ในอนาคตจะเล่นแบบไหนคำแนะนำเป็นไปได้ก็คือตอนนี้ข้ามไปเลยไม่ต้องสนใจอะไรมากมายนะครับแล้วก็ยังไม่จบอีกนิดนึงก่อนจบคลิปนะฮะในส่วนของตัวละครโดราที หัวหน้าหน่วยที่มันชอบหลับอ่ะชอบชอบนอนอ่ะเออนั่นแหละตัวนั้นอ่ะ ถ้าไม่พลาดนะครับก็คือจะมาในสายซับสีฟ้าด้วยเช่นกันดังนั้นอนาคตอาจจะเป็น meta สีฟ้าก็ได้ซึ่งตอนนี้ยังไม่มั่นใจเพราะว่าจะต้องดูอีกหนึ่งทีแต่จากที่ดูของไลอาแล้วเนี่ยแอสตาไม่ก็ยังเก่งเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเพี้ยนเลยและสายโล่ของ เอ่อ <laughs> มันสู้ไม่ได้เอาเอากันตรงๆอ่ะไอ้ วิลเลียมมัน วิลเลียมมันสู้แอสตาแดงไม่ได้วิลเลียมสู้อาเจสิงโตไม่ได้ วิวมันมันสู้โนเอลไม่ได้ดังนั้นก็เลยอยากบอกว่า สีฟ้ามันต้องรอยกตี้ครับดังนั้นตอนนี้เป็นไม่ได้ก็ให้รอไว้ละกันนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปคุยกันในอนาคตอีกหนึ่งทีแล้วกันนะว่าใช้ตี้แบบไหน